มาดูเหตุที่น่าตกอกตกใจนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเองนะคะเป็นกรณีที่มีช่างภาพคนหนึ่งเนี่ยไปพบนะคะศพชาวสวีเดนผูกคอภายในอาคารสาทรยูนิคทาวเวอร์สถานทูตสวีเดนด้วยก็เตรียมมีการประสานทางการไทยนะคะให้มีการตรวจเอกลักษณ์บุคคลขณะที่รักษาการผู้อำนวยการเขตสาทรก็สั่งปิดประกาศเป็นพื้นที่ห้ามบุกรุกแล้วก็สั่งกั้นรั้วใหม่เพื่อความปลอดภัยแล้วค่ะเจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะเขตสาทรเข้าตรวจสอบบริเวณอาคารสาทรยูนิคทาวเวอร์ซึ่งเป็นอาคารร้างความสูง ห้าสิบ ชั้น หลังจากที่นายณัฐวัฒน์ที่ขึ้นไปบนอาคารชั้น สี่สิบสาม เพื่อถ่ายรูปวิวกรุงเทพในมุมสูง แต่กลับพบศพนายสติ๊กโยฮันคริสเตียน อามัสเตียน ชาวสวีเดนผูกคอตาย ด้านนายชวริตทรงนวรัตน์รักษาราชการผู้อำนวยการเขตสาทรยืนยันว่าสั่งปิดป้ายประกาศห้ามเข้าอาคารแห่งนี้แล้ว หากใครฝ่าฝืนจะมีความผิด พร้อมสั่งให้กั้นรั้วใหม่เพื่อความปลอดภัยและจากการตรวจสอบโครงสร้างอาคารพบว่ายังแข็งแรงและมีการต่อเติมอยู่อย่างต่อเนื่อง และจากการตรวจสอบเอกสารในการก่อสร้างพบว่ามีการขอยืดระยะเวลาในการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และหมดอายุในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เจ้าของอาคารเตรียมยื่นเอกสารเพื่อขอต่ออายุในการก่อสร้างในปีถัดไป ขณะที่ตำรวจนครบาลยานนาวา ยืนยันผลการชันสูตรศพนายสติ๊กโยฮานพบว่าเสียชีวิตโดยขาดอากาศหายใจจากการถูกรัดคอ คาดว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ซึ่งทางสถานทูตสวีเดนติดต่อประสานมายังตำรวจ เพื่อขอตรวจสอบเอกลักษณ์บุคคล ว่าเป็นศพของนายสติ๊กโยฮานคริสเตียนจริงหรือไม่ เพราะศพที่พบนั้นไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นบุคคลเดียวกับรูปในใบขับขี่ที่พบในตัวศพได้ ซึ่งพนักงานสอบสวนจะเรียกเจ้าของเกสต์เฮาส์ที่ผู้ตายพักอาศัยมาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ